เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด พฤษภาคมที่ผ่านมา เดลได้จัดงาน Dell Solution Tours สองพันสิบห้า ขึ้น เพื่อประกาศเสริมทัพโซลูชันใหม่สำหรับ Data Center โดยมีจุดประสงค์เพื่อเสริมให้องค์กรต่างๆ ได้เตรียมความพร้อมสำหรับอนาคต โดยมีตั้งแต่เซิร์ฟเวอร์ไปจนถึงระบบ Storage และยังมีผลิตภัณฑ์เชื่อมต่อเครือข่ายต่างๆอีกด้วย โดยในงานนี้ก็มีคุณอโนไทยเวทยากร กรรมการผู้จัดการและผู้จัดการทั่วไปภาคพื้นอินโดจีน บริษัท Dell Corporation ประเทศไทยจำกัด ขึ้นมาพูดคุยและให้ความรู้กับสื่อมวลชนถึงโซลูชันใหม่ๆ ไม่ว่าจะเป็นโซลูชัน Storage ที่จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานสูงขึ้น ซึ่งมีถึง สองถึงสาม โซลูชันด้วยกัน คือ Dell Storage เอส ซี วี สองพัน Series และ Dell Storage พี เอส หกหกหนึ่งศูนย์ Series และ Solution Storage สุดท้ายที่มาเปิดตัวกันในงานแถลงข่าวนี้ก็คือ Dell Storage with Microsoft Storage Spaces ที่จะส่งเสริมความสามารถด้าน Software Defined Storage หรือ เอส ดี เอส ของ Microsoft นั่นเอง และอีกโซลูชันที่ได้นำมาพูดกันในงานนี้ด้วย ก็เป็นโซลูชันระบบเชื่อมต่อเครือข่าย ซึ่งก็มีผลิตภัณฑ์ใหม่ๆออกมา นั่นก็คือ แซด เก้าหนึ่งศูนย์ศูนย์ เอส สี่ศูนย์สี่แปด และ เอส สามศูนย์สี่แปด และที่สำคัญในการแถลงข่าวครั้งนี้ยังมีคุณธัญวัฒน์จิตติพลังศรีผู้ช่วยผู้จัดการบริษัทไซโจเดนกิอินเตอร์เนชั่นแนลจำกัด ขึ้นมาร่วมแถลงถึงความสำเร็จในการจับมือกันของทั้งสองบริษัท ในการทำ Case Study ที่สร้างให้เกิด Internet of Things ให้เกิดเป็นรูปธรรมได้ชัดเจนขึ้นก่อนใคร นอกจากนี้ในงานยังมีการนำเทคโนโลยีต่างๆมา showcase มากมาย รวมไปถึงเวทีเสวนาในหัวข้อต่างๆที่น่าสนใจอีกด้วย งาน Dell Solution Tours สองพันสิบห้า ที่จัดขึ้นในครั้งนี้ก็นับว่าเป็นการเปิดเผยถึงมุมมองและเป้าหมายของ Dell ที่ให้ความสนใจในการเตรียมพร้อมสู่โลกดิจิทัลอย่างมีประสิทธิภาพอย่างชัดเจน โดยมุ่งเน้นไปที่โซลูชันต่างๆ ที่จะช่วยพัฒนาองค์กรให้ดีขึ้น รวมไปถึงซอฟต์แวร์ต่างๆ นั่นเอง